มาเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงกับลูก มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดแนวกินมากินพี้ค่ะ
มาชมบรรยากาศกินข้าวคือเก่าเด้อพี่น้อง หลังบ้านพุ้นล่ะ
แกงหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้หั่น มาเด้อ
กินข้าวอยู่ข้างเฮือนพ่อเด่น ซีเมนต์บ่ทันแห้งปานใด
ครับ แฟนคอมเมนต์ทุกๆ ท่านค่ะ แล้วก็อันผู้ที่ใจบุญทุกๆ ท่านค่ะ มากินข้าวกับแม่จันลาแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งแนวกินคุณแม่จันลา
ฝากไปบ่าวย้อหน่อยเด้อค่ะเด้อ มาเด้อบ่าวย้อเอ้ย
กินข้าวเด้อ กินข้าวแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
บ่าวย้อกับสาวนาคนสวยหั่นนะ
แจ่วสองถ้วยเรียกเอา ทั้งแจ่วพริกดิบ
มากินข้าวนำแม่จันลาเด้อ มาเอาเด้อ น้ำผึ้งฮอดละเด้อ
ฮอดแล้ว
คันแม่บ่อยู่แม่สิฝากอันพ่อเด่นไว้เด้อ น้ำผึ้งหั่น แม่สิได้ไปหาปลาอยู่มื้อนี้หั่นก็ได้ สำพังมีให้จับ <laughs> จักหน่อยเบิดโอกาสฝนเร่งมานี่ เอาไปทางพุ้นก่อน
เอาไว้นั่นละ ไว้นั่นละ เดี๋ยว เด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้ใส่ปลากับน้องตั้ง พี่คิวหวัดดีครับไป
ดีครับ ครับ
หน่อไม้สดสุดยอดเลยพี่น้อง
หน่อไม้สด
มักอยู่ได้ปลาแดกบอง
สดสด
เอาไปนำเด้อล่ะ ได้ เอาไปนำ
ห่อไปให้มันกิน
เอาไปหมด บุกไปเลย ว่าจะกินนำตรงไฮ่ตรงนาเนาะ
ก่อนสิบ่อยากอันตั้ง อันตำให้หมอ หมอเจ็บ ย่านมันพิษ
เมียผมตำไว้แล้ว
บัดนี้มันเซาแล้ว ตำไว้ก็จนเบิดแล้วเนาะเตี้ย
ผมบ่ได้กินจักเทื่อ
ตำใส่กระปุกไว้แบบนี้นะ สุดท้ายเอาไปคุยหมากม่วงป่า ไปผลมัน
เข้ากันไปยังเนาะ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง
บ่าย 2 พอดีกินส้มนะ ไม่เมื่อย
คิวแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอยู่
แซ่บหลายบ่
แซ่บ เออ เบิ่งกระเช้า
พ่อเด่นบ่ได้เอาถ้วยมาให้เนาะ ว่าจะใส่ปลาเพิ่น
เบิ่งกระเช้า
นี่เด้
เดี๋ยวพ่อเด่นเอาถ้วย
โอ้ อันจาน
จาน
เพิ่นมักใส่ปลาเพิ่น
โอ้ ลูกโดดหน่อยหนึ่ง
เป็นได้บัดนี้
ออกหูเลย
เออ ลูกโดดเจ้าก็เผ็ดอะ
นั่นแหละ เอาอยู่หลังเฮือนนี่
ผมว่าเป็นตอนหน่อไม้ ว่าเป็นตอนหน่อไม้ บ่แม่น
เผ็ดขนาด
ว่ามันตอนหน่อไม้ได้ยำ
อย่าทิ่มลงอย่าทิ่มลง มาสิญาติกันลูกถ้าเกลือที่เดียวกองไว้ ถ้าญาติกันแล้วมันสิพังมันกัดกัน เอากองไว้ย่าอย่าทิ่มก้างลง มาอยู่ กองไว้ เดี๋ยวแม่ให้เกลือ
อืม
โอ้บ่ได้พักกินผมจะนำ
อืม มันหลายแล้วใส่ผมไว้แกงปลา
บ่อืม
เอากี่คนมาแกงใส่ปลาอย่างเดียว
อย่างเดียว มันไม่มักให้ไก่ที่เขาแกงเห็นไหมหันพักให้ไก่มันหากินคือกัน มันบ่ขม
ประเด็นบังตัวนี้บังกล้อง เพิ่นบ่ได้อยากเบิ่งพ่อเด่นเด้เพิ่นอยากเบิ่งน้องตั้งพุ่นนะ ถ้าฟังนั้นบ่ค่าแก่ฟ้าพ่อเด่นสิไปนั่งฟังนั้นแล้วมันค่าแก่ฟ้าพี่น้อง สิบังกล้อง
ฝนเสียอีกจักยกบุนี่
เจ้าพริกดิบเป็นไดตั้ง
อันนั้นก็ประเด็น
เจ้าพริกดิบพ่อเด่นตำส้ม
เออย่านเหลือ
แซ่บแล้วประเด็น กินกับส้มนี่แซ่บหา
มาฟังเบิ่งจักคุ้มสองคุ้มมาจังปล่อยฟังเบิ่งก่อน
สาดไฟก็ชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
ก็ยังบ่ได้สาด
นี่แหละ
ลาฝนตกก็มานั่งสามล้อเด้อ เอาฝนตกน้ำขึ้น
ฝนตกก็มาเลย
ย่านแต่บ่นั่งน่ะ
ฝนตกแล่นมาเลยเด้อ
ก็ขังขังมันลง ก็นั่งอยู่หั่นทุกวันจะเฝ้าเรียนมาฝนตกนะ
ส่วนส่วนหลายฝนตกแฮงมัก
เออ
เพราะว่าเอากบคู่นะ
จับเอานะ
อืมจับเอาน้ำมัน
แม่น เพิ่นดื้อดื้อกินน้ำฝนมันดิ้นขึ้นมาเป็นนับขึ้นมาจากเตาเฟืองเลยแหละ
มันจะหนีเด้
แม่มันดีใจ
อืม
เขาเอิ้นว่าปลาบืน
ปลาบึงหาน้ำใหม่
อืม
มันหาบอนว่างไข่แบบนี้เนี่ยแหละคนสิหลังลงไปกับตอนฝนเนี่ยนะ
เขียดมันถึงนึกกินน้ำมันก็มาหลายเลยขึ้นมาขึ้นมาลงไปแล้วขึ้นบ่ได้บัดนี้ทางฝั่งนั้น
เซ็ตปลา ปลานิลเฮาสวบมือนั่นก็ก๊อก
ขึ้นบ่ได้ โอ้มันกินผักบุ้งเจ้าจนหลอนแล้วฟังเนี่ย
เอามากินเดี๋ยวมันก็ปง
อืม
มันมักปลานิลมันมักผักบุ้ง
เออ
ก็ผักกระเฉดน้ำ มัก ไปบ้านมันน่าจะไม้กับเจ้าเลี้ยงแต่
บ่มันก็บ่เป็นหนาเป็นห่วงเพราะว่าผักเกษตรน้ำอะ มันอัน พืชมันขยายเร็ว
แม่น
คุณแม่บอกตัดบักนี้น้อยนี่บ่ได้บ่ทันว่างนั่นตัดเทื่อลืม
ย่านฝนตกใส่มันสิบ่แซ่บ
เจ้าตัดไปติแม่
ตกแล้ว
เจ้าตัดไปไว้พุ่นนำเจ้าพายามใดเจ้าจ้องมาผมจักหน่อยก็ได้ ผักหวานเฮาจงไว้จังหวัดเด้อ
เด้ถุงทางถึง
เออจงไว้มันใหญ่เนี่ย
ถุงใต้บ่ได้
ดอกขางมันยังกินเฮา
ผมบ่ได้เด็ดจักเทื่อยอดมัน
มันใหญ่ขึ้นไปนะยายมันแตกงาออกมันเทิง มีต้นเดียวนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับแม่ใหญ่
แม่น อันนี้งามส่งทางเทิงไว้
ถ้าข้างบ้านผมก็ถ้าพุ่น
อันนี้ก็ส่งไว้หนึ่งทางเทิง เอาแต่ทางใต้เอา
ทั้งข้างบ้านผมก็ใหญ่อะแล้วใหญ่
ไหน
พอแขนละซุ่มยอดไหมปลูกรุ่นซุ่มนี่
ถ้าน้ำบดท่วมเนี่ยเต็มได้นี่ นี่มันปลูกอันที่อันตอผักเน่ามีแต่ตอผักหวานด้วยนะอันที่ตัวมาอัน
มาปลูกส้มปีน้ำท่วมพอดี
น้ำท่วมอันที่อันยูล้อมาให้เฮาอาบมันนะ
<laughs> ได้ตายหมด
ช่วงวุ่น
มันเลยตายมันนานลดได้เนาะเตี้ยเนาะปีนานจนร่วมมอหนทางได้ใส่เรือเนาะ ไปหาอีตาสัน
หญ้าผมดึงออกมาอันพี่ละยาวขาพี่ละ
ท่วมมาต้นมะพร้าวอยู่บ่
ครับ
โอ้ยร่วมเบิดเลยแหละนี่
ปีนั้น
หน้าบ้านอีลินเรือแต่โนนเฮือนแม่กันย่างแต่น้ำมาใส่อันนี้ก็เรือแต่โนนเฮือนน่ะพ่อเจีย
บ่ด่าจนฮอดเรือนในเบ็ด
ปีผมมาอยู่ใหม่ๆเนาะ อันนี้ ผักหวานนี่จักปีวะ
ปีจะสำป่วย
ผมมาปลูก ผมเอามาปลูก
มาจะลงบาทตัวเอาน้ำมาให้เอาอาบ
ผมสั่งในมันมาแล้วผมมาเพาะไว้ มันยาวจะขาคืบเลยเอามาลง
ช่วงผมอยู่ป.6
แม่น
ป.4 ป.5
ว่า
ป.6 ป.5 ป .5
ป .5 ป.6
ป.5 ป .6 มันขึ้นอย่างนี้
ตอนน้องตั้งอยู่ป.4 ป.5 ป.6 ว่าซั่นพี่น้องผมมาปลูกผักหวานได้กินเด้ล่ะเนาะ คนบ่ทันได้
แต่มันบ่ตายแห้งได้ หลาย
แม่เจ้าท่อนเจ้า เท่ากันปลายบักนั้นเนี่ย ไอ้น้องอีคิวนั่นเนี่ย บ่ปากไว้ล่ะก็ซื่อๆอยู่ไว้ล่ะ บ่มีกินก็ได้เอาบ่บ่ลูกโดด
เอาเข้าใส่น้ำได้
กินข้าวนำลูกกินข้าวนำ
จังสมองดีกินปลาต้องมีข้าว
กินก้างโอ้บ่แม่นกินเนื้อเด้อกินก้าง
ทำนาต้องมีน้ำ
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บต้มใหม่ๆ แกงใหม่ๆเนาะตัก คักขนาด ฝนตกเฮๆมาได้ปูพยางไว้ย่านมันถึงมันบ่ทันแห้งครับ
หนึ่ง
แต่อันนี้ใครอยู่มันแห้งสวย อันนี้บ่ทันแห้งครับก็เหยียบอยู่นี่
มันตะไคร้เลยบาด
ยามฝนตกฝนลมมันยางบ่ได้เหนียวครับ ดิน
เหนียวแล้ว อันนี้คิวเดียวมีแต่ห้อยตีนมันหันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ วันนี้พอเด่นจะจอ
อยู่เงิน
ทางนี้บัด
มันก็ย่างง่าย
ยังไง
ยังบ่ได้อ้อมมันจังบ่ล้ม
ก่อหน้าก่อหลังเนาะ
ก็หน้าก็หลัง
จอทางเป็นหลักฐานว่าเป็นหยัง เป็นเทศซีเมนต์ออกมาทีก็ กวางใช่ไหมตาม จัดเอาซื้อออกไปให้หลาย เพราะมันอยู่ที่เป็นยังไง
เอากินไก่ได้แม่กินไม่ได้แล้ว
แม่อ้อยกลับมาบ้านวันนี้ตั้งตาแล้ว
กินแต่ตับได้
ฮะ
แม่อ้อยกลับมาบ้านวันนี้ตั้งตาแล้วประเด็นมาอยู่ว่า
อืม มันต้องหวานมาก ต้องหวานที่เขาต้องหามามั่นหน่อยในมันจะทิ่มลง
เนี่ย
ต้อง
ต้อง
เตะไปตัวมาเลยนะ
ต้อง
อันนี้ใหญ่ๆอันนั้นนะ
ผมจะตัดมันเป็นมุงเป็นโฮม
มันเป็นหัวหมอเลยนะมันขึ้นสูง ก็หลงไม้หรืองามหน่อย
ต้นบักต้องนี่คันปล่อยสูงๆคักอีหลีเนี่ย
สูง ตัวนั้นมันจังประสูงมันเป็นตัวตอน
ตอนมา
ตอนมาก หน่วย59เนี่ยเตี้ย
เอาพันธุ์เตี้ยเนาะ
เตี้ยหน่วย59เนี่ย
อันใด
ต้น
บ่ พักมันหน่อย
มันอัน
ตัวได้เบิ่ง
มันอัน ต้องไฟบ่ต้องหยัง
อันนั้นมันต้องอัน
หวานบ่พ่อเด่น
ไม่บ่เคยกินจักเทื่อเด้เห็นแต่รูปเห็นแต่รูปเขา
บ่
ต้องสีนวลที่ตัวมา
ถ้าได้เป็นหมากเทื่อ
อยู่ในรูปมันนะเป็นเอา
ปลูกพร้อมกันกับต้นบักอันนี่ล่ะต้นบักอิหยังก็แม่น
โก้มะนาวใหญ่ แต่หอมหอมเลยมะเกิดนะ
นะอัน
แม่นาวเอิญ
อิหยังเนาะผมมักกิน
ส้มเกี้ยง
นี่นะ เออ
กระท่อบ่ กระท่อนกระท่อ
บ่นี่แม่
แม่น
ต้นใกล้ๆนี่แม่
พวกมะนาวนี่นะใบมันบ่ได้ขมนะ
ต้นโบกบ่แม่น
เออสมบูรณ์น่ะ
ใบบ่ได้ขมได้ส้มโอนะบ่คืออันเฮือนกูแดงเลย
พอเด่นมักกินส้มโอพอเด่นเลยซื้อมาปลูกไว้ต้นหนึงก็ยังบ่ตายเทื่อ
ส้มโอสีนวลเออ
แต่กี้เฮาบ่ได้อยู่บ้านเนาะบ่ได้ซื้อน้ำลงพุ่นนี่
ครับนี่นึงเฮียนผู้ใหญ่บ้านเก่าตัว ขมขมเปลือกมัน
นี่หั่นส้มโอหวานได้ใบมันสิเอาไปซอยใส่ลาบใส่หยัง
บักนี่แบบนี้ซื้อสองต้นนี่ต้นหนึงปลูกไว้นี่แล้วมันหักมาแม่เนาะ
อืมจะดิ้นก้างลง
จะได้กินหมากหมดแล้ว
มาสวบกันแล้วมัน
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บกินบ่จักอิ่มเลยบัดนี้แซ่บครับ
เข้ากันกับแจ่วขนาดเลย
ผักขาก็สด
เลยซื้อจ้าแกงกันแล่นเข้าสวน
ต่อไปแห่งสิหลายพี่น้องนะกิน
นะ
ปลูกไปเรื่อย
มันสิแนมเห็นสะ
ปลูกไปเรื่อย หาปลูกมาเรื่อยปลูกเรื่อย
เดี๋ยวพี่ม่วงให้หมาลูกมันกัดกันมันสิไปดูต้อง
อยากได้บักเขียบน้ำเยอะก็ปลูกคน เขียบบักท่านบ่ได้นี่ไปหาไว้ไว้มันรุ่นนะ
ข้าง
เดี๋ยวกินก็จังขาย
มักสิดา
ละแค่นี้
ด่ามีแล้วขายต้นเนาะเอาเยอะมาอีก
แล้วเขาจะได้ขายผู้หญิง คือพวกพัก เจ้าเฮ็ดใส่แรงใส่ง่าย
มันมีก็หมากมันสิเป็นจังซี่นี่นอนจอยเห็นบ่
แม่น
ถ้ามันแก่ปุ๊บอย่างนี้นะเฮาเอาออกเออ ถ้ามันหอมแล้ว
วันนี้คนมาอยู่คนที่ดูแลมันจังสิบ่นั่น
ห่อเอา
อิ่มบ่
หน่วยแรกที่ได้มื้อนั้นนั่น ถึงนอนเจาะ
อิ่มแล้ว
ครับ
อันบ่แม่นหนอนได้ โตดำๆแข็งๆหัวแข็งๆคือกับแมงกะซางน่ะ
ถ้ามัน
เอาผ่าออกมาเบิ่ง
สังเกตเบิ่งหมากมันถ้ามันโค้งๆเหี่ยวๆแสดงว่ามันหนอนเจาะเบิ่งง่ายๆก็มี ถ้าหมากมันบ่งามนะ หนอนเจาะถ้ามันน้อยๆประเด็นมาโยนเจาะบ่ได้ดอกบัดนี้ <coughs> ประเด็นก็สิป้องกัน
มัน อย่างนี้อ่ะ
เมื่อกี้บ่ได้ดูแลปลูกตามธรรมชาติเนาะ
มันหักไปได้นี่เตี้ยมันป่งขึ้นมา ตัวนึงอยู่นี่
อืม
มันป่งอันนี้ในบอดมันหักกันพายุใหญ่มา บัดนี้เราเอาเนี่ยมาเอาไม้มาล้อมล้อมไว้มันหลบ
ขึ้น
เอาบ่
บ่แม่นได้ต้นมันได้หักมันแต่เฮาบ่เอาออก
อิ่มแล้ว
นะฮะมันยังมีกันอยู่นะ
ถ้าบ่หักถึงสิได้กินสองต้น
เอ้ยสองต้นนี่มันเท่ากัน
สิกินมาแล้วกัน
เฮาเลยโอ้ยบ่ต้องดอกสังบ่ต้องเอาออกเลย
โอ้
เดี๋ยวสิหดคาน
แซ่บหลายพี่น้อง
สิเอาไม้มาอ้อมเอาปลูกใส่
เหี้ยแตกเหี้ยแตกเลย
ป่งขึ้นมาคือมันคือกระเปลือกดู
ไปดูครับ
คล้ายเปลือกดูแล้วต้นนั้นมัน อันเนี้ยมันมีหยางเนาะ มันก็ต้องคืนแหละก็คืนอะไร
เดี๋ยว เปิดประตูน้ำเนี่ย
อิ่มแล้ว
เออพอเล่นเอาน้ำมาแหวง
อิ่มนะ
ยกออกมาพี่ ตึกน้ำ ตึกน้ำ เห็นบ่
อิ่มแล้วบ่ประเด็น
เอออิ่มแล้ว
กล้องนี้เอาไว้บ่หามันอยากกลางคืนตกไว้
นั่นละเห็นบ่ตึกน้ำยกออกมายกออกมาพี่
ตกใจ
เอาไว้นี่
ยกมาให้ตั้งกินน้ำ
มาเอากินกับเว้น ย่านมันหิว
เออตั้งมา
ย่านกันหิว
ตั้งไว้หั่นละ เออ โอ้ยคือหายแห้ง
<laughs>
หมาจะหมาย่านไปล่ะ
ตื่น
หมาจะตื่น
หมาตื่น
ตีบักกิ้งกระตูบตูบบักกิ้งก็นอนงอดอยู่ให้ตีมือนะ นึกว่ามันเอาไม้อันทุบก้อนหินเล่นแต่แท้มันเสียงบักกิ้ง
จับจับจับ จับเขามีต้นผักหวานอยู่หน้าบ้านเฮ้ยมีเขาอย่างเงี้ย
นี่
หลายๆ โอ้เวียดขนาดลูกโดดอันนี้
โอ้ยพอได้กินด้วยเดียว
ออกสองหูแลนอ้อมเฮือน
อย่าลืมว่ามาพริกเกลือได้ กินแรงกินฝนก็อยู่นี้ทั้งหมดมันตลอด
ผักกะหลายขนาด
บ่ได้ไปซื้อพริกจ้าเพื่อร้านค้า งามแล้งเขาก็หดเอา ต้นมะพริกขัวมันแห้งเผ็ด ตุกกระทัน
ต่อไปก็สิได้กินบักแชมพู
ต้นมะกระทันมะพริกขัว มันเป็นหัวขึ้นนิ้วมือ
เดินพอได้นี่ที่เรียนมานี่ ไปนี่เฮ็ดป้องนี้จะล่างข้าวล่างหนังหนาคน
เจ้าเว้นให้เพิ่นแล้วบ่
ยกไว้แล้ว แล้วบัดนี้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เฮ็ดเตียงนั่งบ่
นี่ตัวนี้เอาไว้ถ้าหอม
แก้วเอาไปแล้วเด้อตักกันใส่กันก็ได้แก้วเนี่ย
นี่อันนี้เอา
ดิบๆก็บ่ใส่กันหมด
ไว้ไปหาบักคิวมันอยาก
อันนี้บ่พ่อเด่น
เออใส่เทใส่กัน เออไปกินลงไปปลูกไปป่า
ผมยังมักกินส้มบาด
เออ
จีกตอนปลาแดกเนาะ โอ้ยใส่บักม่วงปลาของสิครับ
โอ้ยส้มเกิน
แล่นอ้อมเรือนบาดนี้
เอาเถอะเอาเข้าไป
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่เนาะเพราะว่ามันสิโดนเราเหี่ยวมาบ๊ายบาย
ใส่ตู้เย็น
สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ตู้เย็น จ้า
มาครับ ออกหูสองข้างได้ไหมปิดเผ็ดขนาด
เอาไปไว้ให้หลาน
ฮะ
เอาไว้ให้ตู้เย็นกับของเข้า
พ่อเด่น